ก็คาดคิดกนว่าเฮ้ยไายุ่งเข่าี่น้องเนี่ยรับเรื่องไอยู่งังไหนเด้อเยอเลยานใครเยอะยางเลยรับเรื่องไปย่างเลว อดเลยร้องไเลยน่อยเยวคนชาวไทจเฉไปลองเลยนะนาแคบจรเฮ้ยแรกากวก,วก,วกไป้องเลยนะไปเกิดโชคโดยนพระเจ้าจะไป้ององห่างค้ายเครื่องไปร้องเลยบางหาเงินหาค่าัเปนนี่โอ้ย เราท่านได้ขายเครื่องคาย้องไดเปื่อยเบิดแลีไปตองเลยลุกสอกลุกสิ้นนำมาเลยเบ็ดแล้วขลายเครื่องมาเลยระลาใหม่กาลูกกระีนาเท่านัา่เอ แล้วก็ปีนาปีนิพนแห้งคุณบว่านอาวโซเราด้ห้าห้องยึดธรรดาเขาค่ายข ah, ้างนอกพืองนินแห้งน้งไหลน้งกระต้อกขาชวนไปเลยอาตจะหักจะสักงสียาขนมไี่ไปลองไปไม่ได้ ขณะที่กองแร่ท่ายเนี่ยมันก็ตกมาประมาณบนเตินเลยน้องเดี๋ยวนี้กรับชงหนาที่ฝายเลยยังไม่ได้ชเช่าเปกติกขาเป็นงานกับยื้อนี่น้องหมูบ้านสีปีแล้วที่กที่สลา,าอยู่สลา,าอยู่มองนี่เนะาะสลาไม่ไนะแต่ปีแล้วมันทำกกปีเลยนี่น้องปีเลยก็เป็นปีที่หาที่ตองาจเก่า กินละัาทเลยเนะคนทำกินละบาทก็จะได้แช่ขบูบแล้วทหงานท้ายเรื่องเขาเจ้าโอ้ไปไก่นเลยสามสี่นาทีเลยนั่นกงกบกับเก้า

าน้พ้พี่เยแดดออกมาตรงนีงนง้แดงดอกโ้ดเลี้ยงตกอยู่ขเขากีผู้เสีอแดงกัน,นงเด้วยน้ำท่วมห้านเราด้วยขึ้นมาบ่ได้เดแล้วแล้วไม้ตอกห้านเรากร,าต,กร,ต,าร,ารตั้งรู้ใี่เราน,นักน้ำ ต่างรู้เป็นเรื่องทายเราะอโอ้ยปาน,นี้แล้วเขาซีซ่ามันเอาปต่างคนห้ามเขยไม่ได้ทอ,อยอยู่ดี่คองกัยังตีอยู่เนี่ะไม่ได้ทอ,อย,อยกันตายตายแบนออกไม่ได้เลงคนนี้ยังบ่ได้เท่าอืมเขาเอาเต้นลงเลยพ่อนน่ชลาเลย มือซ้ายเอาเต้นลงในยามมือขยุกออกไปเนาะเดี๋ยวสพาพี่น้องไปเบื้องห่านมานลำเรื่องนี่เนาะว่าเขาอยู่กันอย่งไรเมื่อกี้นี่ยกำลังทายอยู่ควรๆนะเจ๋งเนาะนั่นเนี่ยแต่กระชากมันแกงเลยสักหนี่งเดี๋ยวสพาพี่น้องไปเบื้องบัดพลเช้านะพี่น้องเนาะเดี๋ยวมีเบื้องห่างกันของเราสภาพอากาศเป็นยเป็น ขณะนี่พ้นห้ำต่อพีอพมม่น้องพวรห้ำอยู่บนเสาเด้อ,อบุญบ้านเป็นอะไรไปยโชตกดีเป็นสลาบ้บานเปไ็นอ,อนบักตนค้อนเช็ดกันด้บ่เช็ดใช้มอลน้ำเลือ่องไปแล้ว เป็นอะไรข้างพนป่อปู้สาวข้างพนฮะบอยาไม่ได้จ่าเรื่องเด้ปีมลนลำเรื่องมาแล้วเขาปีพนทำน่ะปีปีปีได้เขาไล่ไลน่ะผู้สาวมาได้มาขาพนนี่นะฟ้องฟเขาไปครับผู้บ่าวได้ตูบเลยไปได้อะฮะฟ้องเขาบบราบเขาบบราบบ้อหวย ไปนไัดจบาลังมาหาพกนั้นกนัเ่อยู่นนบอ้ยไป่ตายโลดขนบ่ได้แล้วลลขัวนพองนั่นเลยาี่เขามาหาพวกนั้นเล่มาบเตโต้เขาอ่าบนเตโต้อ่ะาเอาลำเรืองลำเรืองเขาไปไหนงบมันมาฮะงบทันมามีเขาาบูมิน้ำมันมาได้ลำเรื่องนะเฮ็งไห มูมี้ำมมีน้ำมันมาเลยน้ำมันขาดเดินเอาคเขาเป็นลำเลือกนะโอ้หั่นไายเครื่องพีน้องนำไลทดตัดเาไรย่างมาไรย่างมาในห้องการบ้านพี่น้องพอบานพอบานขึ้นไปเลยโอ้คนนัลำเรืองพี่น้องห้านมาลำเลือกไปแล้วน้ำแตกจ้ากเลย ทหารมาลำเลียง,งพี่น้องมาแรงเด้อพนเศร้าแค่นั้นเนาะพี่เลวกว่าพน้นโอ้ยพี่เลวกว่าพ้นเนาะป้าเลยเสียหายหยับเยินเลยตายเลยตายเลยนั่นลงทุนมาบักหลายๆหนึง่งฝนมาห้ามพี่นอ้องเอ้ยจะมันทรมาน ไปชิบมาช่วยเรือแล้วมาช่วยเรือ,อเด้อโอกควบช่วยเรือแน่วันฉันอ่าเป็นอะไรทางเซลเลนเดอร์เขาเซ็ตอุดชุดแหวกโอ้โหฝน่นเวทีลำเรืองอะสู่ต่อพี่น้องเลยหันคันเครื่องมือก้อนกับกองแรกก็เคยไปขายพี่น้องใส่รถทุนใดนี่นะขนาดน้อยกีบปิ้วคายเนาะ นอนวันสันคาคือกันพี่น้องเข้าใจแล้วว่ามันเป็นในความทุกข์ความยากนอะในการไปไายเครื่องก็ได้มากสองคืนผมได้พี่น้องขันไปบุญแต่ละนึงถ้าก็ไปจองแต่มือตั้งพี่น้องสั่นกรบบาดทีมึงข้าเจ้านำลายตะตะอยู่โอ้พ่ลึกเลยอืมต้ธรรมดานำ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  หมังไหม้กับบริยังไขย้มงไมันบวเปื่อยยังทุเรียนบอมังคุดถึงน้ำบาได้แล้วมังคุดนี่เสร็จไขยผ่านแ้อ่บ่เด็เมันบุปีมบ่ปอลลมมาเมื่อกี้นี่เลียวบ่มันเล็บร้อยขาดแล้วบ่น่ะจอมันมีีนยนี่เอาอยู่เลย จะเลือกไว้บุญบ้านปีนั้นพ้นพิลึกหูนักเลยพ้นเห็ดเช่นกักครับเนาะไอ้บุญายลงบ่บ่ไว้ปีนาว่าบุญนาให้ปังปีนาน่ำทวมลูกชิ้นเราจะไลรอดพืชดุดๆเลยเอาเมอแรคลายดีเราให้มันตกแตเว้นล้วตอนกลางคืนมันจังบ่ได้ตก ไผกระดับโปภัยไผกระดับโปภัยน้ำไหลอันรอดพื้นบึนเลยจะน้องมปลาดุกเห็นสิบ้านเองจะน้อยปลาบืนมาก็จะได้งมปลามาย่างก็ใหญ่นะเพราะว่าแบบปีมด้วยเราบ่มีดีใส่ไว้แค่บุมีดีปิงนั่นนี่แหละอันบลามันเอากระคาดแบบบ่ขาดคิดแล้วมันกระตกแม่แต่ว่ามันจะเอาวโอ้โหก็คือว่ามันกิตกบ่แหกปานนี้คักว่าตกอยู่ง ลายไปนเนาะตักตัวแรงมันบบตกดอกฮันดิโต๊กแลงมันเบสเดี่ยวตัวแรงเนี่ยคนไล่อยู่ดอกคนบัธรรมดาดเนี่ยแรงอ่าถูกเบสเลยพี่น้องเอ้ยอ่ะคนทำแหงมาแรงลำเรื่องเนาะพี่น้องเนาะอ่ะคลิปนี้ก็สิจบบรรยากาศเพียงเท่านี้เนอะพี่น้องเอ้ยพบพอกันคลิปใหม่เนี่ยพี่น้อง จาเลือกไว้พี่น้องว่พ้นห้ามิีนี้พ้นดีนีบุญนาหอยฟังอ่าฝากก็ไลค์ก็ติดตามช่องของเราในชาแนลนะพี่น้องอสำหรับคลิปนี้ก็ะพอจบบรรยากาศเพียงเทนีเด้อพ้นห้าพี่น้องขอบใจล้าน